ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ຊິໄປໃສກັນນີ້?
ກຳລັງຊິໄປຊື້ຂອງ.
ໄປຊື້ຂອງພີ່ນ້ອງ ຊື້ຂອງໄປ
ໄປໃຫ້ອັນຜູ້ທີ່ຖືກກັກໂຕ 14 ມື້.
ເອີ ໄປໃຫ້ພວກທີ່ມາແຕ່ກຸງເທບ
ຖືກ
ຖືກກັກໂຕ 14 ມື້. ອັນນີ້ກໍແມ່ນ ອັນໂຮງຮຽນນີ້ກໍແມ່ນ ຖືກກັກໂຕຫຼາຍເຕີບ ມີເຈົ້າໜ້າທີ່ເຂົາຍາມຢູ່. ມາຊື້ຂອງໃນຮ້ານນີ້ລະ. ຊື້ຫຍັງ? ຊື້ຂະໜົມບໍ?
ຈັກຊິເອົາຫຍັງ ຕອນແລກວ່າເຮົາຊິບໍ່ໄປໄກແລ້ວ ພັດນ້ອງເຮົາພັດມາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນຍາດເຈົ້າຂອງ.
ເອີ ພັດຍາດເຈົ້າຂອງ. ມັນເອີ້ນມາໃສ່ເມື່ອກີ້ນະ ຂອງມາຢູ່ໃນອັນຂ້າງໂຮງຮຽນນະເດ້ ເອີ ມາຢູ່ໃນໂຮງຮຽນຂ້າງໜ້າ ມັນເອີ້ນມາໃສ່ ໄອ້ບອຍ ມີຫຍັງກິນຊັ້ນ.
ກໍຄືຫຼາຍເຕີບຢູ່ ຖືກກັກໂຕ 15 ເອີຍ 14 ມື້ ກະ 2 ອາທິດພຸ້ນເນາະ.
ເບິ່ງຄັບ ຟັງຊະກ່ອນ ໄປຫາເບິ່ງຂອງຊະກ່ອນວ່າຊິໄດ້ບໍ່. ນັ້ນແຫຼະ ສາຄອນຄືບໍ່ເຂົ້າມາວະ? ຈັກຊິເອົາຫຍັງ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເອົາດີໂດ້ນີ້ແຫຼະເນາະ ເຢັນໆ. ຕອນແລກວ່າຊິບໍ່ໄປໃກ້ເຂົາແຫຼະ. ມັນມີຈັກອັນກໍໃສ່ໄປໂລດ ກັບອັນນີ້ນຳ. ອີຫຍັງ? ເນາະ ຊິໄປໃສ?
ໄປໂທລະສັບ.
ຫື? ພໍດີ 200 200 ທອນຢູ່ 1000 ກີບ. ປາຕົວຢ່າງມາດູເຮີ້ຍ ຕົວໄດ້ຍັງໄງ?
ອັນຊິເປັນຂອງເຢັນເນາະ ເພາະວ່າອາກາດມັນຮ້ອນ. ດີໂດ້ ແລ້ວກະກະແລັມ.
ອັນນີ້ກໍກະແລັມຄືກັນນະ ອັນນີ້ກະແລັມຂະໜົມປັງຄືກັນ.
ອັນນີ້ກໍຈະເປັນພວກເຄ້ກພວກ
ປະ
ແລ້ວກໍເປັບຊີ.
ເຮົາຈະໄປເບິ່ງວ່າມັນມີຈັກຄົນຢູ່ນະຫັ້ນນະ. ໄຫນ ກຸນແຈລົດເຮົາຢູ່ໃສວະ?
ເປີດແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເນີ້ຍ ທາງໜ້າໂຮງຮຽນ.
ຫາກໍມາແຕ່ກຸງເທບ ຫາກໍມາຮອດດອກໄດ້ນີ້.
ເອີ ພວກມາກຸງເທບກໍຫາກໍມາຮອດ.
แต่บ่ฮู้ว่าจักคนกันเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามีจักคนละ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ให้กักโตไว้ที่โรงเรียนหลายที่เนาะ แต่กี้น่ะอยู่หม่องเดียวกัน เดี๋ยวนี้ก็กระจายอยู่ทุกห้อง พระเจ้า ผู้ใดนอนอยู่ห้องบกอะ
เอาไว้ในสาย
อันนี้ก็หังก็มาแต่กรุงเทพฯใหม่
มึงอยู่ได้จักมื้อแล้วมึงนะ ฮะ จักมื้อแล้ว มานี่ มานี่
บอกให้เขาปิดไหม
ปิดแท้นะ พูดบาด
บอก อย่ามาใกล้
มึงอย่ามาใกล้กูได้ โอ้ย
โอ้ย บ่ทันละฮอด 2 เมตรซ้ำ
เขาให้อยู่ห่าง 5 เมตร
ตายแล้ว ตีลังกาไปเลย
เข็มพรมาเข้ามา
คนเต็มแล้วนะ
จักคนละเดี๋ยวนี้นะ
9 คน 10 คน
ฮอด 9 ฮอด 10 เลย
แต่กับเมีย
สัมภาษณ์มายากบ่ คนหลายบ่
แตงโมก็มาแหละ
บักโม บักโมนะแกบ่ผ่าน เป็นนัก
ไก่มึงแล้วละไก่
เดี๋ยวบ่ผ่านอยู่ได้
มันดีแล้ว ซูมีโรงแรมฝากนะ
เพราะว่าไข้ขึ้นสูง
ไผ
เออ
เอ้า
มันมีพวกมานำกันนะ ไข้
ในด้านลาวกับเขา
และเขาบ่อยากให้ผ่าน
มันไข้ซะบ่
ดีได้เป็นล้านกว่าบาท ฉันบ่ได้มา
แต่มันอยู่ในนี้
แยกอยู่ผู้เดียวมัน
อันนี้นะ
มันอยู่ผู้เดียวมัน
เออ เขาแยก
แตงโมเป็นอะไรแตงโม
ติดเชื้อ
ไข้ขึ้น ไข้ขึ้นก็มี เฮ้ย ไปวางผม มึงย้ำไปอีกดู มึงย้ำไป
โยนให้โลด
โอ้ย อันเฮียนเกลือ
โอ้โห เฮ้ย
พ่อท่านน่ะ อันบิณฑบาตเนี่ยนะ
เฮียนคือหลวงพ่อ อ้างไว้แล้วออกมา
พี่น้อง
อ้างไว้ให้แล้ว ให้มันเอากัน เออ สบายดี สูมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่วะ
มาเมื่อเช้า
อย่ามาใกล้กู ยืนอยู่หั่นแหละ <laughs> สูนี่
ยังเลย 7 มื้อ
จักคนอยู่นะฮะนะ
ขึ้นมามื้อใดตกลง
สูมาจักคน สูมาน่ะสามคน
มาหาก๊อฟกับเมีย แล้วก็ข่อย โง่ เม็ก
แต่อันบักก๊อฟได้ซะ เขาส่ง
ก๊อฟกับเมียเมือแล้วดู
คือเห็นยืนเทะเลออยู่นะหั่น
ในสโมสรน่ะ ยังใช้พ่อเฒ่ามารับมั้ง ข่อยก็ไปลงหั่นแล้วก่อน เขามาฉีดยาอยู่หั่น ตรวจอิหยังวัดนะหั่น จังมาเห็น
บ่ได้เข้าเฮือนเลย
บ่
แตงโมมันยังมีไข้บ่
แตงโมอยู่สวรรค์น่ะ เขากักตัวไว้ ตรวจสองเทื่อยังไม่ผ่าน ไอ้ไข้ขึ้น
มันเป็นไข้มาแต่พุ้นบ่เดี๋ยวนี้หรือจั่งใด
มันเป็นไข้มา มาจ้ำต่อกับคิวเฮาเนี่ย กำลังเฮา เฮาบัดสิไปอะบัดนี้ ไอ้ไก่ หยัง เฮาบ่ได้ไปเลย เป็นหยัง เฮาติด มันว่า
<laughs> ตกใจสนั่นเลยนะสู
มัน 38 ความอุณหภูมิมันน่ะ
เออ เขาสิมีตรวจวัดอุณหภูมิเด้
ขึ้น 38
ถ้าไผไข้อะ เขาก็สิกักไว้
เขาตรวจสองเทื่อบัดนี้ ยังได้มา สองเทื่อ
กับค่าบัตร MOU ด้วย
นั่งรถไอ้ทหารมาฮอดลงอยู่โรงเรียน มศ มศ นะครับ
ไปนั่งใส่ นั่งจากฝั่งพุ้นบ่รถทหารน่ะ
บ่ นั่งฝั่ง
เออ มีรถมาส่งฮอดด่านบ่
เออ มีรถมาส่งฮอดด่าน
คนหลายอยู่
หลายอยู่
เอ้า ยังหลายอยู่
ประมาณ 400-500 คนนี่แหละ ตอนข่อยมานี่
มื้อนี้นะก็ได้ ป๊าด ตัว 400-500 กระดอกกระเดี่ยแท้บ่
ข่อยมาถึงมุกน่ะตี 4 ข่อยมาถึงมุกน่ะตี 4
ฮอดหน้าด่านนะตี 4 นะ
มานอนอยู่ด่าน 9 โมงเขายังได้เปิดให้
ป๊าด โต จุด 9 โมงพุ้น
บาดนี้กว่าสิผ่านได้อะ
ข่อยหาก็ได้กินข้าว มากินข้าวเมื่อกี้ บ่ได้กินข้าว หิวข้าวสิตาย อดเอา
ก็มาฮอดโรงเรียนก็ตรวจอีก
เมื่อย
เมื่อยก็ทนไปก่อนนั่นแหละ
เออ
มาก็มาอยู่นี่อีกจัก 2 อาทิตย์
บ่ได้เฮ็ดงานเลย เฮ็ดเป็นเขาให้ค่าแรงครึ่งหนึ่ง โอ้ย มันเสียเมื่อยซื่อ
แต่ว่าเขาบ่ได้ปิดบ่ บ่อนสูเฮ็ดงานน่ะ
บ่ มันขายได้กลับบ้านซื่อ เอาไว้นั่น
เออ ใส่ถุงให้ เออ แม่นนั่นแหละ เขาบ่ได้ให้ปิด
แต่ว่าตัดค่าแรงไปครึ่งหนึ่ง
ให้ครึ่งเดียว
บ่ได้เต็ม
ให้จาก 400 ก็ให้ 200 จาก 500 ก็ 250 บาดนี้ถึงข่อยมาเฮ็ด เวลาส่ำเก่าบาดนี้ โอ้ ก็เลยมาซะ มันบ่คุ้ม
ถ้าโตมาถ้าโตกันอาจจะได้นอน
บ่ได้ฮ้อนบ่สิง ยามกลางคืนน่ะฮ้อนอยู่
บ่ได้ฮ้อนบ่ได้ได้ เพราะว่าเปิดพัดลม
ก็แม่นหั่นแหละ ดีแล้ว ไคแต่พัดลมกะฮักกะดี ข่อยนี่ มันเอิ้นไป มันอยากกินเฮ้ย มันมาแล้วมันเอิ้นไป มันมีหยังกิน เอาไปแบ่งกันนั่นแหละ หมอแปรกับเมียเบิดซุคนนั่นแหละอยู่หั่นน่
ะ เอาไปแจกกันโลด
โดย ขอบใจ
สิงจักคืนแล้วเกาะ
หก
สิงหกคืนแหละ
สิงหกคืน
เออ โตไวอีหลีเนาะ คือจั่งว่าหากะมา
สิงฮอดแล้วบ่หก
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว มาแต่วันที่เท่าใดวะ 20
ว่าตามซื่ออันเชื้อนี่มันกะสิเห็นภายในอัน
23 กะมื้อนี้ 29
ภายในอันไวๆล่ะวะ บ่ได้เหิงถึงขนาดว่า 14 มื้อล่ะวะ
มันบ่ฮอดดอก แต่เขาเจ้ากักตัวเผื่อไว้ แบบสำหรับคนที่ว่าเริ่มมีเชื้อนะ
น้องชายพี่น้องเอ้ย น้องชาย ลูกของอาว ลูกของอาว น้องอีพ่อหั่นแหละ
คนที่มานำกันติดไข้ผู้หนึ่ง
หมอโม่เป็นไข้
แต่บ่ฮู้ว่า
มันเป็นไข้มาแต่ตั้งแต่กรุงเทพฯพุ้นบ่
แม่น กินยามาแต่กรุงเทพฯ มาฮอดนี่
เอาสู
มุกก็ตกใจเนาะ เขากัก
ไว้ เป็นพาสปอร์ต
อยู่มุกกะกักอีก
เออ บ่แม่นอยู่มุก อยู่สะหวันน่ะ เอาอยู่มุกน่ะตรวจมา บ่มีหยัง ไข้ เขาปล่อยมา มาตรวจอยู่สะหวัน มายืนใส่ มันเหยียบ ยืนใส่หน้ากล้องหน้าจอ ขึ้น 38 กว่า
หน้าจอสแกนน่
ะ มันสิสแกนระบบไข้เลยเด้ ว่าจักองศา จักอุณหภูมิ
เท่าใด
เพิ่นใช้เครื่องอันตรวจอุณหภูมิอันนี้ตามที่
เป็นหยังวะ เฮ้ย บ่ได้มีไข้เด้ เป็นหยัง เขาติด
จะเป็นแล้วสู
เปิ้นให้เขาขึ้นแขวงบ่ หรือบ่ได้เอาขึ้น
โอ้ย มันฝ่าฝืนกฎระเบียบคือกันกับสูนั่นแหล้ว
เอาขึ้นบ่มื้อนี้
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
ผู้ใดฝ่าฝืนแล้วโดน
สูอย่าไปหาเอาเบียร์มากินเด้สู สูโดนแท้ๆได๋ สูบ่ได้อยู่ในนี่นะ กูสิบอก อันนี้ยังดีนะ มึงยังแนมเข้าเมือเห็นเฮือนมึงอยู่หั่นน่
ะ อยู่เมืองบ่ได้ ใครขึ้นไปเยี่ยมเด้ ขึ้นแขวง
แล้วเมียโตบ่ได้มานำบ่
อ้าว พี่น้องเอ้ย
ทั้งหมดจักคน คนอันโรงเรียนหลังนี้
เก้าคนแล้ววะ
เก้าคน หลังพุ้นแหละจักคนแล้ว
จัก กะหลายเติบ
ตกลงนี่เมียโต
ปะ เฮากะกลับนะเฮ้ย
ใส่ชลบุรี แล้วก็โตสิมาพี้หรือจั่งใด